โอ้ย ตื่นตั้งแต่เช้ามาดูเพชรดีกว่า โอ้อะไรอ่ะ โอ้เพชรฉันหาย อะไรกัน เพชรฉันหายได้ไง เออ เพชรของฉัน เอ้ยเตะก่อน เออขยี้ตา อะไรกันทำไมเพชรฉันหาย มันต้องมีโจรแน่ เฮ้ย เอออะไรนะ หวัดดีหวัดดีหวัดดีนายมากับฉันก่อน เพชรของฉันอยู่ไหน ฉันไม่รู้สิ ฉันไม่รู้ ฉันอยู่ในห้อง เอ้าแล้วทำไมเพชรฉันหายอ่ะทำไมเพชรฉันหาย บอกฉันสิ แล้วฉันจะเล่าเรื่องให้นายฟังนะ โธ่ โอ้ยฉันเอาไงดีกับเรื่องเพชรของฉันที่หายไป โอ้ น้ำแอปเปิลมาจากไหนเนี่ย ฉันยัง ไม่เห็นมันเลยนะตอนแรกอะ ฮะเพชรของฉันหายไปไหน ฮะนายบอกว่าอะไรนะ ก็เรื่องเพชรของฉันไงล่ะ มันหายไป ฉันก็ไม่รู้สิ มันอยู่ไหนอะฉันคิดว่านายนี่แหละที่ขโมย ฉันจะเล่าเรื่องให้นายฟังแล้วกัน โอ้ยฉันเอาไงดีเนี่ยเพชรฉันหายไปไหนอ่ะ หรือว่า โอ้ ฉันจะไปไหนดี เออ ฉันขอเช็ดเพชรก่อนแล้วกันนะ แล้วผ้ามันหล่นตรงนี้ทำไม นี่เนี่ย เช็ดก่อน ไปละ เออ ไปไหนดี นี่ฉันละเมอเหรอเนี่ย โอ้โห